สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามแลงครับพี่น้อง
กลับมาจากป่าเห็ดล่ะ
กลับมาจากป่าเห็ด
เราจะทำเมนูเมนูเห็ดกินยามแลงเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนที่จะไปกินเมนูเห็ดบ่าวเคนยั่วๆพี่น้องก่อน
พี่น้องมายั่วๆทุเรียน นี่หอมมันอ่ะ อ้าย
ชะนี อีชะนี
สีสีมันเข้มเนาะมันเหมือนหมอนทอง หมอนทองสีมันจะจืดกว่านี้
ทุเรียนชะนีจ้า
พันชนี
โลละห้าสิบบาทพี่น้อง
ถูกขนาด
<laughs> ถูกเหรอ
ถูก
ชะนีนี่ ถูกบ่พี่น้องชะนีโลละห้าสิบบาท หมอนทองโลละแปดสิบแต่ว่าบ่ทันหมอนทองเบิดก่อนสติ๊กว่าจะกินหมอนทองพู
อันนี้ในกรุงเทพในเมืองก็ยังโลละร้อยอยู่มั้ง
บ่
ยังถูก
อ่ะพี่น้องอัปเดตดู ทุเรียนอยู่แถวกรุงเทพหรือแถวบ้านพี่น้องตอนนี้โลกี่บาทแล้ว อันนี้ชะนีสติ๊กซื้อมือเช้านี่โลโลห้าสิบบาทเนาะหมอนทองโลแปดสิบ
ห้าสิบบาท
แต่ว่ามันเป็นต้นของเจ้าของเพิ่นเองเพิ่นขายราคานี่
ครับผม มันมันหล่น
สาวติ๊กสาวติ๊กกินไปเบิดสองเม็ดเลย บอกเคยังไม่ได้กินลูกๆก็กินแล้วจ้ะนี่กูละสองเม็ดสามเม็ดเลย
เต็มจานเลยแหละ หน่วยหนึ่ง
ชะนีนี่เม็ดใหญ่เนาะแม่นบ่
ไม่ไหน
หรือว่าเป็นในต้นนี้ มันผสมกับเรียนบ้านบ่
เป็นน้ำต้นแบบคือ
บ่เคยกินชะนีจักเทื่อพี่น้องเอาจริงๆกินแต่หมอนทอง
หมอนทอง
แต่ติ๊กเพิ่งรู้ว่าชะนีอ๋อมันหน้าตาเป็นแบบนี้
กลิ่นมันก็แห้งกว่าเนาะ
แห้งกว่าหมอนทองเนาะ
แห้งกว่า
เจ็บหัว ถ้าได้กินนะแซ่บถ้าไม่ได้กินแค่ได้กินนี่เจ็บหัวพี่น้อง
กลิ่นแห้งกว่าหลายเท่าเลย
กลิ่นแรงมากชะนี แล้วนี่ก็เป็นต้นที่แบบว่ามันหล่นเลย
นั่น
เพิ่นบ่ได้เอามาบ่ม
มาได้บ่ม ยิ่งกลิ่นสุดยอดเลย
เจ้าของ คือประมาณว่า ปลาร้าเนาะถ้าสิว่าภาษานั่นกันเนาะมันเละนะประมาณนั้นเนื้อค่ะ
นั่นแหละ
พี่น้องภาคกลางหรือภาคอื่นเพิ่นสิเอิ้นว่าเนื้อเละๆเพิ่นสิเอิ้นว่าปลาร้า ใช่ปะ
แซ่บมัน มันมันดี
มันคล้ายๆเรียนบ้านเนาะ แต่มันกลิ่นก็เหมือนเหมือนเรียนบ้านเลยสติ๊กว่านะ
อืม ดุดไม้ดุดมือ
โอ้ยบอกเก็บหลักฐานเลยเพื่อนเบิด
ใส่เล็กน้อยเนาะ
<laughs> ปานอีกน้อย ว่าจึงเม็ดแล้ว
เม็ดเดียวนึง
เดี๋ยวค่อยกินต่อเนาะ
ให้กินต่อ
เดี๋ยวสติ๊กจะพาพี่น้องไป
คือ
ทำเมนูเห็ดไข่จ้ะปิ้งป่นตอนนี้สติ๊กย่างสุกไป
ชุดหนึ่งแล้ว
ชุดหนึ่งแล้วยังอีกชุดหนึ่งไปเดี๋ยวเราไป
จำนี่ ทำเหนียวเรียนหม้อเบลอเลยด้วยเนี่ย
แมนสติ๊กว่าเหมาะกับเหนียวเรียนนะชะนีนะ
เหมาะเหมาะ เนื้อมันนิ่มดีไปไปดูในเตากันเราย่างเห็ดไว้ครับ
ไปจ้ะ ไปจ้า
นี่ครับ เห็ดที่เราหามา สาวติ๊กเอาขึ้นไปชุดหนึ่งแล้วมีเห็ดไข่เห็ดถ่านเห็ดน้ำหมากแต่ส่วนมากจะเป็นเห็ดตะไคร้หรือเห็ดไข่นี่ ดอกเขียวๆนี่ เอามาย่าง มีหอมแดงกระเทียมพริกสด ย่างให้มันหอมๆสุกๆเดี๋ยวเอามาตำแจ่วนำกันครับ ปิ้งเห็ดเสร็จแล้วมาปิ้งปลาหมอหรือปลาเข็ง ที่เราไปซ่อนฮวกแล้วได้มาเมื่อวานนี้ครับ น่ากินขนาดเลยไปไปเบิ่งสติ๊กสติ๊กเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเห็ดที่เราย่าง เรียบร้อยแล้วได้เวลาตำแจ่วแล้ว
พริก กระเทียมหอมแดง ตำให้แหลกเลยจ้ะ บ่ต้องแหลกหลายก็ได้แล้วแต่มักเลยจ้ะ ติ๊กบ่มักแหลกหลายมักพอบูบๆหยาบๆ ตามด้วยเห็ดที่เราย่างไว้เลยจ้า เห็ดตะไคร้ หอมหอม เห็ดตะไคร้นี่ตำป่นแซ่บที่สุด
เพิ่นหอมเนาะ
เพิ่นหอมเพิ่นนัว เพิ่นจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ในตัว ตำป่นตำซุปพี่น้องบอก แต่ดอกน้อยบ่คือเห็ดตะไคร้บ้านเฮาจ้ะ พี่น้องคนหนึ่งเอิ้นเห็ดลม ปรุงเครื่องจ้าบัดนี้ ผงนัวนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาร้า กะเอาจ้ะเราติ๊กใส่หนึ่งทัพพี เราจะไม่ใส่ต้นหอมแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าเราใส่
หอมแดง
กับกระเทียมที่เราเอาไปย่างไฟ เรียบร้อยละ
เมนูง่ายๆข้าวเหนียวร้อนๆมาคุยมาจ้ำ
ผักสาวติ๊กก็ย่างอยู่ในไฟพี่น้อง ขาอ่อนย่างไฟ เรียบร้อยเมนูป่นเห็ดตะไคร้ เมนูง่ายๆจ้ะ นี่ น่ากินมากเลยไปจ้ะแซ่บๆนำกันจ้า
เมนูของเราเย็นนี้เรียบร้อยแล้ว แจ่วเห็ด อืมหัวข่าหัวข่าหัวข่าย่าง
ผัก ย่างไฟ
แล้วก็ใบอันนี้
บักตูม
มะตูมซาอุ
หรือบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังบุนี่สติ๊กลืมแล้ว
แจ่วเห็ดไข่หอมๆจะติ๊กกินก่อน เอาเคนกินทุเรียนมาแก้อีนี้ จะแต่งชุด หนาวะ
หืม
หนาวะ
เรื่องอากาศอึมครึม
<laughs> <laughs> ใส่ชุด กันหนาวอย่างดีพี่น้องมาแซ่บๆนะสาวติ๊กครับ
อืม
วันนี้บรรยากาศ
ข่าอ่อนข่าอ่อน
แต่แซ่บ ตอนเย็นๆดีแต่วันนี้ฝนบ่ตกเนาะ มีแต่ลม ส่วนมากจะเป็นลมวันนี้ครับดิลมวอยๆอยู่
ไม่ฝนก็ช่วง
ครับ
ช่วงเช้านะ
ใช่ช่วงเช้า
สายๆตอนบอกเคนสติ๊กกลับมาค่ะเจอฝนในทาง
นี่
ไปเสือกันฝน
ให้เสียกันฝนเอา หาอยู่หากิน
อืม
สถานการณ์ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วง ต้องดูแลสุขภาพดีๆเลยเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนาะ
พี่น้องบอกจักดีบ่ดีจังไดคิดว่าเจ้าของเต็มที่เลยออกไปซื้อกับข้าวยังติดพี่น้องวะแต่ที่อ่านคอมเมนต์ค่ะ
เนาะ เนาะ จักเสียจังใดเนาะเป็น
มันมานำอากาศเลยพี่น้องวะฮะ
เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ขอให้ ทุกคนผ่านสถานการณ์เลวร้ายนี้ไปด้วยกันเนาะ
เนาะ
สู้ๆอย่าเพิ่งยอมแพ้เด้อครับ
<laughs>
ผู้ใดก็ได้ต้องสู้ไว้ก่อน รู้สึกท้อรู้สึก ดีท้อได้แต่อย่าถอยลุกขึ้นมาสู้คือเก่าเพราะว่าพี่น้องหลายคนก็ตกงานก็เยอะเนาะ
อืม
หลายอย่างเนาะบ่ไปทำงานบ่ได้ เห็นข่าวแต่ละวันเลย หดหู่
อืม
แต่เราก็ต้องเดินไปข้างหน้า สู้ไปข้างหน้า
โรงงอกโรงงานบางเทื่อก็ถูกปิดถูกหยุดเนาะ
แม่น <laughs> กินหน่อข่าข่าอ่อนนี่แซ่บเด้อพี่น้อง เอามาเผาไฟเอามาลวก กินแบบนี้เป็นสมุนไพรด้วย
บัดหนึ่งหน่อละ
<laughs>
นี่หน่อที่สอง
เป็นสมุนไพร ไล่เลือดไล่ลม ตอนนี้ก็ เครื่องสมุนไพรก็แพงแพงขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แม่นจ้ะ
ขิงข่าตะไคร้แม่นมัดกระชายเพลง
ให้ทุกอย่าง
แพงทุกอย่าง จีจี้
ไม่รู้ว่า มันเกิดจากอย่างเกิดจาก ความต้องการสูงนะ
<laughs> จีจี้จะกินปลาป่ะนะจีจี้ <laughs> แอบมองอยู่ แอบมองอยู่นะจ๊ะ
ว่าไงจีจี้ บอกให้กินเด้อ
<laughs> กินกินบ่ได้เด้อข้างปลาเด้อ
เดี๋ยวค่อยเอาหัวปลาซับให้ละเอียดคลุกเคล้าให้เด้อ
กินกับแมว
ดูทำหน้าดูทำหน้า
กินกับแมวน้องปุ๊ด อืม วันนี้เราได้กินปลาเข็งด้วย
<laughs>
<laughs> นี่แหละพี่น้อง ชีวิตง่ายๆ หาอยู่หากินมา มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ยามแลง แต่ตอนเนี้ยลูกๆเบาๆเคนพากันอิ่มทุเรียน
<laughs>
สาวติ๊กไม่ได้กินหลายสาวติ๊กเลยต้องกินข้าวก่อน โอ้ย
สติ๊กบอกกินหลายเรียนย่างกินข้าวบ่ได้
<laughs> <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นหน้าทุเรียนเนาะ หน้าทุเรียนหน้าผลไม้ของภาคใต้ ตอนนี้ มังคุดเงาะ สุกเต็มไปหมดขายไปได้
<laughs>
แต่ละปีหั่น เราสิบ่ค่อยเห็นมันแดงคาต้นเนาะ
แม่นตอนนี้
เขียวๆเหลืองๆแดงๆนี่เขาก็จะเก็บหมดแหละพี่น้อง
มีคนมารับซื้อแหละ
มีคนมารับซ้อนั่นเลย
มาเหมาเป็นต้นแบบนั้นเนาะแต่ปีนี้พี่น้องเอ้ย
แดงเต็มต้น
ภาคใต้หันต้นใดกะแดงเต็มต้นเลย
<laughs> แดงเต็มต้นอยู่ตอนนี้โลเท่าไหร่สิบบาท
สิบบาท
โลละสิบบาท เงาะโลละสิบบาท ถูกถูกปีนี้ มันขายไม่ได้เนาะตลาด
สิบบาทแต่ขนาดสิบบาทยังบ่มียังขายบ่ได้เลย
นี่ ยังแดงเต็มต้นอยู่เลย แต่ก่อนตลาด ส่งเข้ากรุงทอกรุงเทพส่งเข้าทางอื่นก็พอได้ขายแต่ตอนนี้
ใช่
แย่ๆไปตามๆกัน หืมหอม
หอม
หอมข่าเอามาเผาไฟมันยังหอม นี่แหละพี่น้อง
ไปตำเครื่องเพชรขัวให้แซ่บ
ครับตำแจ่วแจ่วข่าเนาะเขาเอิ้นแจ่วข่า
เจ้าค่ะ
แซ่บพี่น้องบางทีก็มักคือกันแจ่วข่า
ตำใส่หมึกเพชรหมึกเพชรไอ้หมึกเพชรขั่วหมึกเพชรป่น แล้วก็ใส่ข่าใส่เกลือผงชูรสแค่นั้นแหละจ้ะแซ่บ
แซ่บตำแจ่วข่า
บ่ต้องใส่ปลาแดก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะ ทำสู่พี่น้องกินแจ่วข่าเมนูง่ายๆ แต่แซ่บเป็นสมุนไพรพร้อม
อืม
เอาครับ เห็ดที่เราหามาเอามาเจียว
จ้า ยั่วพี่น้องหลาย
แซ่บ นี่พี่น้องหลาย
พี่น้องน้ำมาแตกนำ
<laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า